สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 สวนปอเปียวปักใจพิษณุโลกนะครับ เวลา 16 นาฬิกานะครับ ประมาณนี้นะครับ แดดร่มลมตก สวนปอเปียวปักใจจะมาถ่ายให้ดูต้นมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานี ตรงสวนปอเปียวนะครับ ปลูกไว้ประมาณ 30 ต้นนะครับ ปลูกไว้เมื่อเดือนกันแล้วกันนะครับ เดือนมกราคม 2565 นะครับ ประมาณสักวันที่ 18 มกราคมนะครับ ก็จะครบ 2 ปีนะครับ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ก็จะครบ 2 ปี ก็จะเห็น ว่าต้นมะฮอกกานีนั้น สวยงามมากนะครับ เป็นไม้ทนแล้งนะครับ แล้วก็ อยู่ใน ที่ลุ่มได้ดีด้วย ชื้นแฉะยังไงก็อยู่ได้ แล้งก็อยู่ได้ครับ อันนี้ก็ คนรักการปลูกป่า หรือชอบการปลูกต้นไม้นะครับ ควรมีประดับสวนไว้ครับ เพราะเป็นต้นไม้ที่ สวยงามนะครับ ตรงนะครับ ทรงพุ่มสูงครับ อันนี้ก็ประมาณสัก 2 เมตรได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นพุ่มนะครับ ดูต้นนี้ครับนี่ผมปลูกระยะห่างก็ 4 เมตรนะครับ ระยะห่างก็ 4 เมตรสูงเนี่ยอันนี้ประมาณสัก3เมตร50ถึง4เมตรได้ครับต้นนี้สูงครับ อันนี้ก็ ต้นมะฮอกกานีนะครับ หลายๆคลิปหลายๆสวนนะครับ ก็จะลงมะฮอกกานี ซึ่งเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจนะครับ หลายท่านก็ให้ ความสนใจกับต้นมะฮอกกานีนะครับ คุณสมบัติของไม้มะฮอกกานีนะครับ ทนแล้งแล้วก็เป็นไม้ที่ มีเนื้อไม้ที่สวยงามนะครับ เขาว่านะครับเขาว่าเอาไปทำ กีตาร์ไปทำด้ามปืนนะครับทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ ก็คงจะสวยครับเพราะลำต้นนั้นน่ะ สูงตรงนะครับอันนี้แค่เกือบ2 ปีแล้วครับ ถึงเดือนมกราคม 2567 ก็ครบ 2 ปีนี่ก็ถือว่า โตเร็วนะครับโตเร็ว โตเร็วนะครับ ต้นมะฮอกกานี อันนี้ถ่ายให้ดูนะครับเนี่ยนี่ผมปลูก เรียบไว้กับ ต้นสักอันนี้ก็จะสูงแข่งกับต้นสักครับอันนี้ก็เป็นมะฮอกกานีครับมองไกลๆก็เป็นมะฮอกกานี เพราะฉะนั้นเป็นไม้ที่น่าปลูกครับทนแล้ง อยู่ในที่ลุ่มได้ดี แล้วก็ สูงตรงเปานะแต่ปัญหาของ มะฮอกกานีก็มีเหมือนกันนะครับหนอน หรือว่าตัวด้วงนะชอบเจาะลำต้นนะครับของผมก็ เจอไป 2-3 ต้นนะครับ แต่ว่า ก็ตัดแต่งให้สวยงามได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ หลายๆสวนก็เห็นพูดถึงเรื่องตัวด้วงเจาะนะครับก็ประสบเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องคอยดู บ่อยๆนะครับว่า มี ผิดปกติตรงไหนเราก็ต้องดูนะครับ แต่ปลูกทิ้งๆไว้ครับขนาดนี้เกือบ2 ปีแล้วก็บางต้นก็4 เมตรแล้วครับเพราะฉะนั้น คนรักการปลูกต้นไม้นะครับ มะฮอกกานีนะครับเป็นต้นไม้ ที่ควรมีไว้นะครับผม ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับว่าปลูกแล้ว มันโตเร็วจริงครับ สูงสวยงามทรงพุ่มสวยครับเนี่ยนี่ครับ ถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นตรงดีครับเนี่ย ระยะห่างก็4 เมตรครับ4 เมตรฝากไว้ครับต้นมะฮอกกานีสวนปอเปียวปักใจพิษณุโลกครับ สวัสดีครับ